เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะครับ ครั้งนี้กลับมาอยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Archero นั่นเอง ในครั้งนี้นะครับผมจะทำการ review hero ซึ่งเจ้า hero ตัวนี้เนี่ยเป็น hero อายาน่านี่แหละ เป็นจอมเวทนะครับ ซึ่งถ้าอ่านความสามารถของ skill ของเขาก็คือ การโจมตีจะทำให้ศัตรูสับสน ทำให้ศัตรูช้าลง และทำ damage เพิ่มพิเศษอีกด้วย อีกทั้งนะครับยังมีโอกาสที่จะอัญเชิญประตูมิติด้วยนะครับ การเขียนมันอาจจะดูแบบสับสน <laughs> คือตัวนอนหนูก็แทนที่จะอยู่กับคำว่าสับสนข้างบนกลายเป็นแบบสับสอแล้วก็นอทำ <laughs> ก็เลยงงๆอยู่ ผมจะมาลองเจ้าเนี่ยแหละ ว่าเขาจะเจ๋งหรือไม่ ก็เรื่อง HP หรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะสู้คนอื่นไม่ค่อยได้ แต่เพราะความสามารถพิเศษเพิ่มเติมของเขาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอายาน่าเนี่ยเหมาะสมที่จะซื้อหรือไม่นะ คือตอนนี้มันมี hero ตัวใหม่มา ซึ่งแบบแต่ละตัวนี้ก็ดีจริงๆอะ แต่ถ้าสมมติว่าทุกคนต้องการความเรียกร้องนะครับ ผมอาจจะเติมตังค์กับเกมนี้ ซึ่ง hero เกมนี้แพงมาก แพงมากจริงๆเลยตัวละ500อย่างเงี้ย ซื้อเกมได้เกมหนึ่งเลยเนี่ย ไม่เป็นไร เอาเป็นแค่อายาน่าก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ว่าเขาจะแข็งแกร่งหรือไม่ ผมจะลองกับด่านเหมืองคริสตัลนะ เอาละ กดเล่นครับ ความสามารถในการตีของเขาเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะ โอ้ได้ชิงกำแพง เดี๋ยวผมขออนุญาตลดเสียงครั้งหนึ่ง เกมนี้นี่เสียงโจมตีค่อนข้างดัง เอาละ เริ่มต้นมาก็วงล้อนำโชคครับ ได้เงิน เล่นทุกตาได้เงินทุกตา มา ตัวของผมมีการโจมตีชิเอ้ยมันมีประตูมิติมาแล้วลองเข้าดู อ๋อ มันคือการวาร์ปเลยครับ บางทีก็ใช้ในการหนีก็ได้ ใช้ในการแบบเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบก็ได้ นะ ผมจะใช้เป็น สถานการณ์ไว้หนีนะ ลองดู ผมมีความสามารถในการชิ่ง แล้วอาวุธที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นอาวุธที่ค่อน อุ๊ย ผมมันวาร์ปครับ ผมงงตัวเอง อาวุธของผมอันนี้เป็นอาวุธที่โจมตีช้านะ แต่ผมได้ Attack Speed เพิ่มนะ เป็นอาวุธที่ตีช้า แต่ตีเร็วไม่ตีแรงมาก ได้อย่างเสียอย่าง ปึ๊บ หลบได้ damage แรงจริงครับ ถึงแม้ว่าจะช้า แต่ได้เพิ่ม Attack Speed มานี่ถือว่าลบจุดบอดได้ดีมาก ไม่ มันชนเรา ปิ้ว ผมมีชิ่งกำแพงแล้ว ทีนี้ก็นี่แหละ ถ้ามีการเพิ่มจำนวนการโจมตีได้จะดียิ่งขึ้น ผมเอาธนูข้างแล้วกันครับ ออกซ้ายและขวา อ๋อ เจอนางฟ้า ขอเพิ่ม Attack ครับ ตีแรงอยู่แล้วยังตีแรงเพิ่มขึ้นอีก หลบให้ดีๆครับทุกคน ผมยังไม่ได้ใช้ความสามารถ คือผมยังไม่ได้เห็นนะว่าตีแล้วสับสนเนี่ย ตีแล้วให้ศัตรูเกิดความสามารถในการสับสนนี่มันเป็นยังไงนะ แต่ว่าประตู warp ไปเห็นละ เดี๋ยวผมอยากรู้เหมือนกันว่าเวลาเราสู้บอสเนี่ยประตู warp มันจะเกิดหรือเปล่า การเกิดประตู warp ก็สุ่มนะ ไม่ได้เจอตลอด ตอนนี้ผมสามารถกดใช้ skill ได้แล้วนะ เป็น skill ติดตัวที่เนี่ยประตู warp มาแล้ว เดี๋ยว อันนี้ผมอยากรู้เหมือนกัน ฉลาดเป็นอะไรที่ควรหยิบมากเลยนะ แต่กระสุนทะลวงก็ดีเหมือนกัน ผมว่าฉลาดดีกว่า ผมอยากรู้ถ้ามันประตู warp มันไปอยู่ในจุดนั้นอะอุ้ยกำลังจะเหยียบเลย มันไปอยู่ในจุดที่เราไม่สามารถยืนได้เนี่ยมันจะเป็นยังไง ความสามารถที่ควรหยิบสุดๆนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณเล่นอะ ผมแนะนำแน่ๆเลยอะไอ้คำว่าฉลาดอันนั้นอะยังไงก็ต้องหยิบครับ ดีเกินไปดีมาก เพราะว่าฉลาดจะทำให้เราเพิ่ม EXP เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ maximum level เราจาก 10 จะกลายเป็น 13 ซึ่งจะทำให้เรามี skill เพิ่มขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวผมจะกดใช้ความสามารถสู้กับบอสด้วยกด เจ้านี้ไม่ค่อยเก่งนะ ยืนมองดีๆครับ อยู่ไกลๆไว้ ตีหลบง่าย เจ้านี่ไม่ยาก เราได้ level up มีบวก attack ผมเอาบวก attack ดีกว่า เอาให้ตีทีเดียวให้ไส้ทะลักออกมาเลยครับ แล้วได้บวก attack อีกครับ ไส้ยิ่งทะลักเข้าไปใหญ่ บวกแบบมากด้วยนะ warp ครับ ถ้าใช้เจ้านี้เซียนๆนี่อาจจะสนุกได้ ความสามารถในการ warp อย่างที่ผมบอกอะผมอาจจะใช้ในช่วงเวลาแบบคับขัน ผมอยากได้ของที่เพิ่มความสามารถในการโจมตีมากกว่านี้ อยากได้ multi-shot <laughs> greedy เกินไปหรือเปล่า แต่ถ้าได้ multi-shot มานี่ผม happy ชีวิตเลย โอ้โห มันจะทับเรา ได้ของ warp เล่นครับ น่าสร้างจุด warp ได้ด้วยตัวเอง แม่มดแห่งการ warp เลยเนี่ย ว้ยโอ้โหมันจะ warp มาโดนพลัง damage เกือบไปแล้ว ผมเอาทะแยง การ warp นี่มองไม่ดีนี่ก็อาจจะทำร้ายตัวเองได้นะเมื่อกี้เกือบ บวกความเร็วในการโจมตีครับ แข็งแกร่งแข็งแกร่ง damage เราเริ่มดีครับ ดีมากเลยล่ะ ตอนนี้ผมอยากได้ แบบยิงทะลุแล้วนะ โผล่มาเลย เจ็บหนักอยู่โอ้ย มัน warp ขึ้นมาข้างบน โอ้ย การ warp นี่ทำให้เราแบบเสียชีวิตได้เหมือนกันนะเนี่ย คือผมไม่ค่อยจะได้สนใจ วงสีฟ้าเท่าไหร่ get ปะ ผมจะสนใจแต่การโจมตีสีแดงของศัตรูไง บางทีมันก็ทำให้เราแบบว่าสับสนตัวไอ้สีฟ้านั้นได้เหมือนกันนะ เสียงเกมค่อนข้างดังนะ แต่ถือว่าไม่เป็นไร หัวใจเข้มแข็ง headshot แล้วก็โล่ป้องกัน ผมว่าหัวใจเข้มแข็งดีกว่า บอสครับ buff เข้าไป เจ้านี่มันเหมือนตัวเมื่อกี้อ่ะ มันไม่ได้เก่งเลยอ่ะ หลบแบบ หลบเฉพาะจำเป็นต้องหลบพอนะครับ หลบเฉพาะที่จำเป็นต้องหลบแล้วก็ยิงต่อไปเรื่อยๆ ต่อให้ damage เบาเจ้านี่ก็สู้ได้ ต้องใช้เวลา อันนี้ได้ โอ้ ธนูหน้า บวก1โอเค ตอนนี้เริ่มอยากได้ multi-shot แล้ว การโจมตีของเรามันดีมากแล้ว เหลือถ้าได้ multi-shot มาเสริมทุกอย่างอีกรอบหนึ่งนะ โหดเลยละ ตอนนี้มีพลังชีวิตอยู่ 1,400 ครับ ผมไปแลกกับปีศาจมา โอ้ย เจ็บ อยู่ๆเสียงเกมก็ดังขึ้นมาเฉยเลย <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวจบตอนนี้แล้วเดี๋ยวผมลดเสียงอีกทีนึง ว้าวมันไปหามัน อัพก่อน multi ไม่ได้ multi แต่ได้เพิ่มความเร็วคือดีครับ ขออนุญาตลดเสียง1ทีครับ ว้าวขึ้นไปข้างบน ได้เพิ่มความเร็วในการโจมตีก็คล้ายๆกึ่งๆแบบ ทุกอย่างที่เราอัพมาทั้งหมดอะดียิ่งขึ้น การบวก Attack กับบวก Speed เนี่ย ดีทั้งคู่เลยนะ ตอนนี้ผมอาจจะต้องการแค่การยิงชิ่ง หรือว่ายิงทะลุศัตรู เรียกยิงชิ่ง เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรอะยิงแล้วเบ้าไปหาคนอื่นอะ จะเรียกว่าชิ่งก็ได้นะ วาร์ปหลบ หลบใครไม่รู้ ตีไว้ก่อน โอเค เลเวล 8 แล้วครับ เราอัพฉลาดมา อย่าลืมนะทุกคน ทำให้เรามี maximum level เพิ่มขึ้นครับ อุ้ย การวาร์ปของมันไม่ได้วาร์ปแบบไม่ค่อยดีนะ มันวาร์ปดีเอาการเหมือนกันนะ เหมือนมันวาร์ปแบบกึ่งๆไปหาคู่ต่อสู้เลยครับ อุ้ยโดน โดนจนได้ ไม่เป็นไร ด่านนี้มี HP คืนมาให้ ก็โอเค ได้ทะลุทะลวงครับ กระสุนทะลวง เจาะทะลุคู่ต่อสู้ ทีนี้เราเจอ เจ้านี้ไม่ค่อยชอบเลยส่วนตัว ผมจะชอบยิงอัดเข้าไปอะครับ คือเกมตัวเนี้ยมันจะร้ายตรงที่ว่ามันคอยกระโดดแล้วเราตีไม่ค่อยโดน โอเคชนะ โอ้ HP เราต่ำด้วยแหละ <laughs> เราเอาไปแลกกับ damage กับ Attack Speed มาไง เฮ้ย เราได้ตีดูดเลือดครับ โอ้โห กำลังจะเข้าจุดวาร์ปเลยเมื่อกี้ไม่ทัน เกือบ โอเคแล้วล่ะ มันหลบอยู่หลังหิน หลายมาก โอเค ด่าน 32 มา โอเค เลือกยากเหมือนกันนะครับ เอาสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ไหม ผมว่าก็โอเคนะ โจมตีแล้ว มันจะปล่อย โอ้โห จะตายแล้วครับ <laughs> ด่านเดียวจะตายเลยอะเมื่อกี้เจ็บหนักมาก ต้องหลบดีกว่านี้ HP น้อยทันทีเลยครับ เหลือ 300อ่ะ คือเราแลกกับปีศาจมาเยอะเกินไปอ่ะ เฮ้ยนางฟ้า ช่วยผมด้วยครับนางฟ้า พอฟื้นพลังครับ โอเค โอเค ชิวๆ ได้ HP เพิ่มมานี่ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ ด่านนี้มีแต่ตัวเวทครับ สบายแล้วล่ะ แต่ผมยังไม่เห็นเลยนะ โจมตีศัตรูแล้วสับสนน่ะ ที่มันบอกว่ามีโอกาสที่จะตีแล้วติดสับสน ผมยังไม่เห็นเลยครับ จริงๆ ด่าน 38 ชิ่งไป ผมอะ โอเค ตอนนี้เลเวลเราอัพเพิ่มขึ้นไปได้อีก โอ้ยิงไปข้างหลังก็ดีเหมือนกันนะ เพราะมันจะได้ชิ่งขึ้นไปข้างหน้าด้วยไง คราวนี้เจอตัวอะไรครับ โอ้โดนเต็มๆเลยผม อุ้ย อาจตายได้เนี่ย คือสู้เจ้าเนี่ยผมชอบให้มันหมุนนะ โอ้เกือบตายครับ <laughs> ชอบให้มันหมุนแต่เกือบตาย แต่ว่า HP เราน้อยครับ ได้เลือดมานิดนึงก็คือเต็มเลย ได้เงิน ก็ยังดีกว่าฮิวอะเนอะ ตอนที่มันเต็มอยู่แล้ว เจ็บหนักเอาการเหมือนกันนะเนี่ย HP เราต่ำอะครับ วาร์ปขึ้นมาสู้ วาร์ปขึ้นมาสู้ ฟุกจริงๆอะ <laughs> จริงๆผมไม่ได้แบบเห็นด้วยว่ามัน มีวงอยู่ที่พื้น โอเค 42 ตีเข้าไปครับ มันจะมีจังหวะการแบบว่ายิงของพวกมันอยู่ พอเรายิงแล้วเราก็หลบไม่ยากเท่าไหร่ เน้นการหลบอะครับเกมนี้ หลบแบบมีชั้นมีเชิง วาร์ปไปหาดีกว่า เลเวลเต็มตอนนี้ของผมคือ 13 นะ เพราะว่าผมอัพฉลาดมา บางคนอาจจะสงสัยได้ว่าทำไม เลเวลผมทะลุ 10 ไปแล้ว โอเค 12 อู้ฉลับ เอาแนวทะแยงหรือฉลับดีนะ ดีทั้งคู่ครับ ผมว่าแนวทะแยงดีไหม เพราะว่าอีกไม่นานเราจะเจอบอสละ การโจมตีที่แบบว่าปล่อยการโจมตีไปเยอะๆแบบนี้ยังไงก็มีแต่ข้อดีครับ หลบหลบหลบ แข็งแกร่ง แข็งแกร่งเลยอะการโจมตีของเรานี่แข็งแกร่งมาก เสียงดังมากครับ ผมว่ากระสุนมันคงปล่อยไปเยอะ เสียงมันเลยดังขึ้น ว้า มันหลบไม่ได้แน่ๆเมื่อกี้ โอเค บอสแล้วครับ บอสตัวนี้ค่อนข้างแสบ ผมต้องใช้ skill ยิงอัดไปเลย โดนอ่ะ เกือบโดน อุ้ยโดน โดน บ๊อบหลบสุดท้าย อู้เกือบโดน เมื่อกี้ดอกสุดท้ายเกือบโดนกลับมาเลือดเต็มละ โอเค ก็จบนะ ผมพูดตรงๆนะ เจ้า hero ตัวเนี้ย มัน เหมือนกับว่าสิ่งที่เราใช้แบบหนักๆที่สุดอะ มันคือการ ใช้ที่ teleporter อะ คือความสามารถในการแบบ เข้าไปในช่องวาร์ปนั่นนะบางทีมันอาจจะช่วยเราได้ในบางสถานการณ์ และก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ ผมแอบสังเกตนะ ว่าจุดวาร์ปที่มันผุดออกมาครับ มันไม่ได้สร้างขึ้นมาแบบ สุ่มๆ แต่มันจะสร้างเข้าไปอยู่ในจุดที่แบบว่าเราพุ่งไปหาศัตรูแล้วตีได้เลย บางทีก็ดี บางทีก็แย่ ถ้าสมมติว่าโจมตีเยอะๆแล้วเรามองไม่เห็นวง teleport นะครับ แล้วเราเผลอไปเหยียบอย่างเงี้ย บางทีแผนเราพังเลย เรากำลังแบบว่าคำนวณมาอย่างดีเลยจะตีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ สรุปแล้วไม่เป็นไปตามแผนก็อาจจะเกิดขึ้นได้ นี่คือเจ้าอายาน่านะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาเอาตัวอื่นมาพูดถึงอีกแล้วกัน โดยเฉพาะตัวแมวอย่างเงี้ย หรือว่าจะเอาเจ้าชาลีนี่ผมนั่นไปแล้วใช่ไหมมีเถาวันขึ้นมา แล้วก็เจ้านี่เป็นพิษสูงขึ้น เจ้านี่ก็จะเป็นการโจมตีเอฟเฟกต์ไอ้พวกไฟดีขึ้น แต่ยังไงตัวที่ผมแบบโปรดปรานที่สุดก็ยังเป็นธารณิตอยู่ดี ธารณิตก็คือโจมตีเป็นสายฟ้า ดียิ่งขึ้น ชอบส่วนตัวนี้ชอบแบบความสามารถสายฟ้าสุดๆเลย แต่เจ้านี้ก็ดีเหมือนกัน แต่เท่าที่ผมเห็นนะ มันจะมีตัวใหม่จริงๆอ่ะอย่างตัวนี้ก็เก่ง เชดเนี่ย มันจะมีร่างเงาขึ้นมาได้อะคือแต่ละตัวแบบมีความสามารถดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่ตัวที่ผมสามารถซื้อได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินจริงก็คือ เจ้าเฮลิกซ์ ก็คือใช้เพชร 1,500 ยิ่งพลังชีวิตน้อย ยิ่งตีดีครับ แล้วมันเป็นตัวที่พลังชีวิตสูง สูงแทบจะที่สุดเลยล่ะ ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมอัพอันนี้กัน สุ่มขึ้นมาครับ โอ้ ได้เงินเพิ่มขึ้น อย่างนี้โอเค แต่มันเป็นเงินที่ได้จากการลาดตระเวนอันนี้ อันนี้เป็นระบบใหม่นะในเกมนี้ ก็คือว่ามันจะเหมือนกับ เหมือนมีระบบ AFK ขึ้นมาครับ ถ้าเราปล่อยไว้ไม่ได้เล่น มันก็จะเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ เงินกับ EXP ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ดีเหมือนกันครับ เวลาเราไม่ได้เล่นบ่อยๆ แต่พอเข้ามาเราก็สามารถที่จะกด EXP กับเงินตรงนี้ได้ กดตรงที่ล่างขวาที่มันเขียนว่าคงเหลือครับ กดจากตรงนั้น ก็ดีเหมือนกันนะ ผมว่าโอเคเลยล่ะ <laughs> เอาละครับ การ review hero ตัวนี้ก็คงจะต้องจบไว้นะเพียงเท่านี้ละกันเจ้าอายาน่านี้ ถ้าถามตัวผมให้คะแนนเท่าไหร่ <laughs> ผมให้6แล้วกัน <laughs> ผมให้6 เพราะว่า ไอการวาร์ปอ่ะ มันอาจจะสร้างข้อดีแล้วก็ข้อเสียให้กับเราด้วย ต้องระวังให้ดีๆจริงๆอ่ะ คือเราต้องระวังการโจมตีของศัตรูแล้วเราต้องมาระวังไอ จุดวาร์ปอันนี้ด้วย ผมเลยให้คะแนนสูงไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ข้อดีของเขาอาจกลายเป็นข้อเสียของเราได้ ประมาณนี้นี่แหละ เอาละ ก็จบกันไปนะครับทุกคนกับการเล่นในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบการ review แบบนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์ คอมเมนต์บอก หรือว่ากด Subscribe ถ้าใครยังไม่ได้กดนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพิ่มขึ้นมา จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้ด้วยนะครับ ผม PunzaHoney คงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อนในครั้งนี้ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ